เลย
เดี๋ยวก็ต้องเดินไปเรื่อย
ก็นั่นแหละ
ไม่ว่าหาย
ๆตักให้เขารู้เขาเบียด
ดูเจ็บเข่า กูกูเห็นถนนแล้วกูบอกไปเลยวะ
มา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 หอดแล้วก็ไปนี่
ใกล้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 
เร็วคนเจ็บ
มันก็มันก็ยังไผก็บันไดผาน้ำย่อยเนาะ
เล่นน้ำมาบ่ลูก
จ้า มาเพื่ออยากเกินพ่อหน่อย
น้ำลายบ่จ้ะ
บ่เลยบ่ได้ลงไปข้างล่างแม่เห็นจะมองหัวผาด
อ๋อ อืมตายตาย
อืม
ขาขึ้นมาเจ็บนี่แม่เอ๋ย
เบิ่งมันได้แหละเป็นแต่เอาคนหน่อยขึ้นมาไว้ก็เลยมาลงไป
<laughs> บันไดอยู่พุ่นบ่สั้นบ่
จ้ามันสั้น
ได้แล้วสั้นก็ไม่กล้าลง
ไปมองข้างเก่า
ทำไป ทางไปถ้ำโสดานะครับ
ฮอด คือมาเป็นตาเย็นให้หนู อาบน้ำ
หอดว่าอยากขึ้น
<laughs> เล็กน้อยกับน้ำก็ยังเข้ากัน
ที่ว่าวัดถ้ำโสดา สวยป่ะลูก ยายสิไปหอดบ่เป็น
อืม
สวยสวยจริง
ควรไปก่อน
อะไรวะ
สู้ไหมครับลาตรีสู้ไหมครับ
ไม่ไหวแล้ว โอ้ย น้ำหนัก
สู้สู้ อันนี้น้ำตก
ไปเลยนี่
นั่นเดีตกไหลลิบลิบลิบ ซ้ายไปนี่ก็ลงไปอีกพักนึง
นี่ถึงแล้ว อันนี้คือสถานที่ที่สองนะครับที่เรามา
โอ้ย
วัดถ้ำโสดา
นี่ดิเห็นไหมเนี่ย
ฮะ
ไหล มันไหลออกทางใต้นี่
อ่าใครสนใจมามาได้นะครับ สวยครับ
คุณ ไปคุณ
น้ำตกมาจากไหนคะ ดูที่เปียกหมดเลย ข่อยเลี้ยวบังคับก็ได้ข่อยวิ่ง
มันได้ค่ะเดินหน้าปุ่นน้ำปลามันนี่มาผีเลยบุบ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 
อืม มันพูดให้คิดทำไม
ไม่นะไม่
เขามีไฟก็ต้อง
อืม
ไม่นะไม่ ถ่ายตามนี่มัน
คนมีน้ำมาไหลลงไปกัน
ไหน
นี่ลงไป
ใส่เดี๋ยวนี้
นี่น้ำใสน้ำไป โอ้ยวิ่งแล้ว
โอ้โห
ถึงแล้วนะครับ จุดน้ำตกนะครับถ้ำโสดา
โอ้นี่เด็กที่เด็กเล่นใช่ไหม
โอ้พุ่นบ่ยังย่างไปพุ่นได้อีกเขาเจ้าย่างไป
เจ้ายางลงมาทางคุณ
ฮะบ่เขาเจ้าก็มาแต่พุ่นก็ไปจากที่ล่ะเห็นไหม
เดิน เดินไปตรงนู้นได้อีก
เห็นไหม
อืม
แต่มันเป็นวิ่งวิ่งแล้วนี่
ไปลงเจ้าไป
เออ
ขึ้นรถ
มันลายตาไปหมดแล้วนั่นเนี่ย
<laughs> พักอ่ะ อืม
ทางคุณเป็นหยังจ้ะเป็นไอ้วัดค่ะ
อ๋อโอ้เป็นเป็นวัดที่เพิ่นสิไปตีฆ้องว่าหั่นบ่คะ
แม่น
โอ้
อืม
บ่บ่แม่นสีทอง
อ่า
พวกเพิ่นมาบ่ายเพิ่นก็ตีของอยู่หั่น
โอ้
แต่ว่าเพิ่นก็ทำที่คือเก่าบ่ค่ะ
ขึ้นไปสูงอยู่บ่คะ อ๋อ
แต่ว่าทางมัน
สันแม่นบ่โอ้ทางสันไปบ่ได้แล้ว
เป็นจังซี่ล่ะคะเป็นทางจังซี่